พระกรุเนื้อชินเงินนะครับ เวลาไม่ระเบิดไม่ปะทุเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นผิวสีขาวนะ ผิวประหลอดแห้งซีดนะ ซึ่งซึ่งใช้ในการพิจารณาพระด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนื้อนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะแห้งนะเห็นไหมแห้งซีดนะ เวลาเราดูเข้าไปเนี่ยจะแววลุ้งเห็นไหมครับ ดูแววลุ้งนะดูแววลุ้งนะนี่นะองค์นี้กดด้วยผ้าห่อทรายนะ แล้วก็อ่าตัด ซิลเห็นไหมฮะชัดเจนนะนี่นะนี่เห็นไหม เราดูส่องไปเห็นไหมครับ สีแววลุ้งฮะมีไขนะนี่นะฮะเป็นพระนางนะฮะกูเขาพระศรีนะนี่นางเขาพระศรีก็มีซุ้มตรงนะซุ้มหยักมาในหนังสือเห็นไหม ต่อมานะครับนี่นะฮะ องค์นี้นะครับก็เรียกว่านะ พระนะครับ นางข้างเม็ดนะฮะกูเขาพนมเพลิงนะฮะเวลาเราส่องดูเนื้อนะครับ สีแววรุ้งอย่างนี้นะครับ สีแววรุ้งนะครับผ้าขาวๆก็สีแววรุ้งอย่างนี้ นี่เห็นไหมด้านหลัง ส่องเนื้อเห็นไหมครับ ผิวประหลอดแววรุ้งนะนี่แนะนำให้รู้จักนะครับ พระนางนะฮะเป็นพระชุดเล็กของจังหวัดสุโขทัยนะก็ มีเก๊เยอะนะเก๊ เยอะมากเลย เวลาเราดูแล้วก็ดูสีแววรุ้งนะฮะดูดีนะฮะก็จะปลอดภัย